คือเดินเสี่ยง เดินเสี่ยงมานะคะ เข้าป่า ผจญภัยกันสองคนกับเพื่อน คิดว่าจะออก
สวัสดีค่ะ อากาศดีก็เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ ลมแรง เดินไปเดินมาก็ไปเจอป่านะคะ เราก็ตัดสินใจ
บรรยากาศสวยมาก ดูเด็กคนก็ออกมาเดินกัน
เข้าไปข้างในป่าค่ะ ดูซิจะออกได้ไหม
อากาศดี นี่หน้า winter นะเนี่ย แต่ว่าแดดออก คนก็ออกมาเดินเยอะมากตรงกับวันหยุดหลายวัน บรรยากาศสวยมาก เดินออกกำลังกาย หอบสัมภาระกันมา เอากระติกต้มน้ำร้อนมาด้วยเอาไว้มาล้างมือ
เราคิดว่าถ้าอยู่ในป่านานๆ
ฮะ ฮะ
ถ้าหนาวนะเราจะเอาน้ำร้อนมาล้างมือ
น้ำอุ่นๆค่ะ
มันจะ
อันนี้ความคิด
ช่วยความอบอุ่น และก็มีถุงมือช่วยด้วย
ตรงนู้นมันเหมือนมีการ์เด้นด้วยนะตัวเอง
ไหน
ข้างหน้าใช่ไหม เป็นโรงๆอะไรอ่ะ
น่าจะใช่
นี่เข้าป่ามา นึกว่าจะออกหาทางกลับบ้านไม่ถูกมีป้ายบอกด้วย ดีจังเลย ดีจังเลยที่ไม่หลง ไม่หลงแล้วเรามีป้าย วันนี้คือเดินเสี่ยง เดินเสี่ยงมานะคะ เข้าป่า ผจญภัยกันสองคนกับเพื่อน คิดว่าจะออกป่าถูกไหม แล้วก็มีป้าย ภาวนาให้มีป้าย ทางที่เราคิดไว้น่ะ ไม่ผิดเลยใช่ไหม เราคิดไว้ไม่ผิดเลยว่าต้องทางนี้
เดินโผล่ออกมาจากป่านะคะ อันนี้ชายป่านะคะ เขาก็จะมีปิ้งย่าง เราก็เป็นที่รู้แหล่งใหม่ค่ะ ว่ามี เรารู้แล้วตอนนี้ว่าเขามีที่ปิ้งย่างให้ที่ใหม่นะคะ
ไปไหนกันคะ
หาเหยื่อ
<laughs> ได้ พอจะได้ไหมคิดว่า
ไม่น่านะเขาเหยื่อมาเป็นคู่
<laughs> โอ้ยสงสารจัง ถ้าจะหิว
ถ้าจะหิว หิวสิ